This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Bluebik Talk Podcast Podcast ที่จะพาไปพูดคุยกับ Talent จากทีมต่างๆของ Bluebik มาร่วมแชร์มุมมองและ Insight จากการทำงานที่น่าสนใจเพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ อาชีพ Cybersecurity มีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในโลกธุรกิจยุคดิจิทัล แต่ด้วยความที่เป็นอาชีพเกิดใหม่ในตลาดแรงงานนะคะ หลายๆคนจึงอาจจะยังไม่ทราบว่าอาชีพนี้มีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็มีความสำคัญอย่างไร ดังนั้น Bluebik Talk Podcast ใน อี พี นี้อยากพาไปพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ในสายงาน Cybersecurity จากบริษัทชั้นนำ และปัจจุบันค่ะ เขายังเข้ามาจอยทีมที่ Bluebik ด้วย ไปพูดคุยกันเลยกับพี่จอยรัชตะค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอย
ครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกัน อย่างที่เฟิร์นเกริ่นไปค่ะ เข้าใจว่าพี่จอยเนี่ยอยู่ในสายงานของ Cybersecurity มาระยะหนึ่งแหละ ไม่แน่ใจว่าพอจะแชร์ได้บ้างไหมคะว่าอาชีพนี้จริงๆแล้วมันแบ่งสายงานย่อยๆออกไปได้เป็นอะไรบ้าง และแต่ละสายงานมันมีหน้าที่ยังไงคะ
ครับจริงๆก็ก็ตัวตัวผมเองนะฮะก็ก็เริ่มจากการเป็น consultant มามาตลอดนะครับก็คือเป็นที่ปรึกษานะครับให้ให้กับลูกค้าแล้วก็
อืม
จะเห็นโครงสร้างต่างๆเนี่ยที่ที่ มีการเปลี่ยนแปลงค่อยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับจากที่
ค่ะ
แต่ก่อนนะฮะอย่างทางด้าน ไอ ที นะครับเราก็จะมีโครงสร้างทั่วๆไปอย่างเช่นมีการมีมีทีมที่ดูเรื่อง architecture ของ
อืม
ของของของ ไอ ที นะครับมีการทำ development นะครับมีการทำ ไอ ที operations นะครับดูแลเรื่อง infrastructure ต่างๆนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเป็นอ่าเป็น
อืม
non technical คือเป็น ไอ ที จี อาร์ ซี ก็คือ
อืม
governance risk compliance นะครับ ซึ่งตอนนี้อ่ามันก็จะมี element ของของทางด้าน security เนี่ยมันก็จะอยู่ในทุกๆมุมเลยตั้งแต่การดีไซน์และตั้งแต่การทำ architecture นะฮะแล้วก็การการ develop ก็เหมือนกันนะครับเราจะทำอย่างไรเราจะคือตอนนี้เราต้อง integrate ทางความรู้ทางด้าน cyber security เข้าไปในทุกๆทุกๆ element ละนะครับในส่วนของ ไอ ที operation ก็แน่นอนอยู่แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ perspective ที่คนก็จะเห็นว่าเอองาน security เป็นหน้าที่ของ ไอ ที operations นะครับ
อืม
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกก็คือทางด้านพวก ไอ ที จี อาร์ ซี นะฮะซึ่งซึ่ง ตอนนี้ก็ต้องมีมีเรื่อง cyber เข้ามานะครับทางด้าน cyber risk เข้ามาเป็นเป็นเป็นประเด็นที่ มีให้ความสำคัญมากขึ้น นะครับ
อืม
เนื่องจากธุรกิจนะครับเรามีธุรกิจทุกๆที่เนี่ยมีการทำ digitalization นะครับมีการนำนำข้อมูลต่างๆเข้าเข้ามาประมวลผลแล้วก็แล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
core business เนี่ยไปรันบนนั้นบนบนระบบระบบ ไอ ที เยอะแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยพูดถึง ไอ ที พูดถึงพูดถึงพูดถึงภาพภาพทั่วๆไปนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
จะมีส่วนที่เป็นงาน Cyber Security ที่เฉพาะทางขึ้นมาอีกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันมันแล้วแต่แล้วแต่องค์กรนะครับว่าจะไปวางไว้ไว้ในส่วนไหนก็อย่างเช่นมีส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นอาจจะเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
blue team นะครับเป็นส่วนที่ช่วยในการ monitor แล้วก็ตรวจจับสิ่งแปลกปลอมนะครับ
อืม
คือเป็นฝ่ายป้องกันจะมีที่เป็น red team นะครับที่เป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายฝ่ายโจมตีฝ่ายบุกนะครับเพื่อเพื่อหาช่องโหว่ต่างๆเพื่อ
อืม
test ช่องโหว่ต่างๆไม่ให้เพื่อที่เราจะได้ปิดก่อนก่อนจะถูกนำไปใช้โดยโดยผู้ไม่หวังดีนะครับ
อืม
แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะฮะก็คือเป็นส่วนที่เป็นทางด้าน specialty ในในงานไซเบอร์ครับก็อย่างเช่นอย่างเช่นงาน
ค่ะ
Digital Forensic กับ Incident Response นะครับก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วนะครับ Blue Team มีการตอบสนองแล้วแล้วมันเกิดมันต้อง escalate ขึ้นมาทำอย่างไรนะครับแล้วเราก็ต้องไปไปไปทำเรื่องอาจจะเป็นเรื่อง
อืม
threat hunting คือการไปตามล่าพวกพวกภัยโจมตีต่างๆนะครับ
อืม ดูแล้วมันมีสายงานย่อยๆเยอะมากเลยค่ะส่วนตัวพี่จอยมีประสบการณ์ในสายงานไหนแล้วก็สายงานนั้นมันทำอะไรบ้างอะคะ
ของผมเองเนี่ยตอนก็ก็โฟกัสมามาที่ทางด้านเรื่องเรื่องการทำ Digital Forensics และ Incident Response
อื ม
นะครับก็คืออย่างอย่างตัวผมเองผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยองค์กรหลายๆองค์กรนะครับก็ในในในการในการ handle ในกรณีที่เขาถูกโจมตีหรือว่า
อืม
มีเหตุการณ์ที่ต้องใช้ต้องมีการทำการ investigate ในในระดับที่ลึกลงไปนะครับทำไปทำไปเพื่ออะไรนะฮะอาจจะทำไปเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับหาความเสียหายนะฮะแล้วก็แล้วก็หาหาตัวผู้กระทำผิดนะครับ
อืม อืม
หรือว่ารู้ต้นตอแล้วว่าเออเราเราโดนโจมตีมาด้วยเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงเลือกเลือกองค์กรเรานะครับก็อย่างเช่นเหตุการณ์ก็มีมีหลายแบบครับอย่างเช่นบางองค์กรนะฮะโดนโดนแฮกทั้งองค์กรเลยนะครับพอเขาแฮกแฮกเข้ามาได้ปุ๊บเขามาทำอะไรบ้างนะฮะเขาเข้ามาเขาเข้ามาเราอาจจะคุ้นชินกับตอนนี้นะฮะเรื่อง
ค่ะ อืม
ransomware เมื่อประมาณประมาณประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาก็จะมีเรื่อง ransomware ที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับคือคือคนผู้คนโจมตีเนี่ยนะฮะเขาก็จะเข้ามาเข้าเข้ามาหาเงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่อย่างทีเนี้ยอ่า บางทีเนี่ยมันมันอาจจะเป็นจริงๆแล้วเนี่ยพอเราไปไปดูปุ๊บเอ๊ะแล้วเหตุการณ์มันทำไมมันเกิด ransomware ขึ้นล่ะ
อืม
นะฮะ อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้หรือเปล่าทำไมเขาถึงอยู่ดีๆเขาถึงอยากมาเผยเผยตัวออกมาให้คนเห็น
ค่ะ
นะครับพอเขาสมมุติว่าสมมุติว่า โจรเข้ามาในองค์กรเราได้แล้วเนี่ยทำไมเขาถึงอยู่ดีๆเขาเขาเข้ามาหาเงินแบบนั้นเลยเขาเขาได้เข้ามาทำอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับอย่าง
อืม ค่ะ
ผมว่า เข้าไปดูหลายๆที่ก็จะเจอเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันนะครับก็คืออย่างเช่นเข้าเข้ามาได้ฝังตัวเข้ามาในองค์กรได้นะครับอยู่มานานละหลายเดือนหรือหรือเป็นเป็นปีเลยนะครับเข้ามาพยายามขโมยข้อมูลดูว่ามีข้อมูลอะไรให้เราให้ให้เขาขโมยออกไปขายได้หรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็มีการอาจจะทำ ใช้ resource ใช้ทรัพยากรของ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 เซิร์ฟเวอร์ในในบริษัทเราอะไรเงี้ยครับเพื่อทำอะไรทำ
อืม
ทำ crypto mining นะครับก็คือไปขุดเอาใช้ไฟเราใช้ไฟเราใช้
อืม
computing resource เราเพื่อไปขุดเหมือง นะครับ อ่าแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยพอพอพอทำเสร็จแล้วคือเขาเรียกหาข้อมูลนะครับพยายามจะ monetize แล้วก็พอ
อืม
monetize แบบแบบ stealthy แบบแบบแอบแอบอยู่นะครับ ไม่ได้โดนจับได้แล้วพอทำ อ่า ทำยังไงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเหมือนเหมือนบอกว่าทำ ransomware นะครับก็คือไปล็อกอุปกรณ์ล็อกไม่ให้องค์กรสามารถทำทำงานได้แล้วทีเนี้ยก็เหมือนว่าเป็นการเผยตัวออกมาแล้ว
อืม อืม
นะครับก็ก็ บางทีเนี่ยมันก็จะเริ่มจากเราก็จะ ถูกเรียกเข้าไปจากจากเหตุการณ์เข้าไปดูที่มี ransomware เข้ามานะครับ
อืม
บางที่ก็จะแก้ปัญหาปิดปิดเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวกับการโจมตีครั้งนั้นแต่จริงๆแล้วพอย้อนกลับไปดูลึกๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มัน มันสามารถ ย้อนกลับไปได้ไกลจนจนเห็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 นช่องโหว่ที่เกิดขึ้นมากกว่าที่เราใช้ในการแก้ปัญหาเรื่อง ransomware เอ่อนอกเหนือจากการถูกแฮ็กแล้วก็จะมีบางทีเนี่ยโดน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 จงใจเข้ามาทำขโมยข้อมูลเลยนะครับอย่างเช่น
อืม อืม อืม
เว็บเรามีช่องโหว่หรือว่ามีช่องโหว่ในการเข้ามาในใช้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 งานในในองค์กรอะไรเงี้ยนะครับอ่าอย่างเช่นอย่างตอนนี้ work from home นะครับก็จะเปิดให้ทุกคนเข้ามาผ่าน network อ่าผ่านผ่านจากภายนอกได้ใช่ไหมครับซึ่งหลายๆที่เนี่ยก็อาจจะ อ่าต้อง เร่งในการเปิดใช้งานแล้วก็มีการยังไม่ได้รีวิวเรื่องเรื่องช่องโหว่ต่างๆนะครับเรื่องเรื่องอ่าก็อาจจะถูกเอาไปใช้ ในการเข้ามาได้นะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ถ้าเรามองว่าข้อมูลบางทีเนี่ยก็จะโดนเอาออกไปขายบนอินเทอร์เน็ตเราก็จะเจอโพสต์ตอนนี้เราเจอข่าวประจำเลยนะครับทั้ง
อา
องค์กรในเมืองไทยหรือองค์กรใหญ่ๆในเมืองนอกหรือ บางอย่างนะฮะเราก็เจออย่างเช่นเหตุการณ์พวกเอ่อ Insider นะครับก็คือภัยจากภายในนี่แหละนะฮะก็อันนั้นก็เป็น บาง research เขาเขาก็มองว่าเป็นเป็นเป็นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเหตุการณ์เลยที่ที่เกิดขึ้นเลยก็คือเกิดจากคนภายใน คนภายในเอาข้อมูลออกไปขายเองคนภายในทำให้เกิดความเสียหายทำให้ระบบเสียหายใช้งานไม่ได้
ค่ะ
คนภายใน เขาเลยถูกซื้อนะฮะถูกจ้างวานวานจ้างโดยแฮกเกอร์ภายนอกนะครับนี่คือการแฮกที่ค่อนข้างง่ายเลยเพราะว่าเอาไปติดต่อคนที่มีสิทธิ์อยู่แล้วแล้วก็เคสสุดท้ายที่ผมผมผมอยากจะยกตัวอย่างแล้วกันนะฮะก็จะเป็นเรื่อง business email compromise นะครับก็คือ อันนี้สร้างความเสียหายเป็นหนึ่งในเป็นเป็น top two ของของเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหายให้กับองค์กรในในปัจจุบัน
อืม
เลยนะครับนอกเหนือจาก ransomware ก็คือการที่โดน อีเมลถูกถูกถูกแฮ็กนะครับถูกอาจจะไม่ได้ถูกแฮ็กฝั่งเราแต่ว่า ระหว่างการสื่อสารระหว่างเรากับกับคู่ค้าเรานะครับกับกับ business partner เราเนี่ยถูกจับตามองอยู่ระหว่างทาง แล้วก็ พอถึงจังหวะที่มีเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นมีการเตรียมจะจ่ายเงินนะฮะเตรียมจะ จะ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 มีมี financial transaction เนี่ย โจรเนี่ยก็จะเสียบเข้ามาตรงกลางแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงข้อมูลบางอย่างหรือไปไป wire communication เราให้ออกไปคุยกับเขาแทน แล้วก็ทีเนี้ยเราก็จะจะ
อืม
เกิดความเสียหายไม่เราก็คู่ค้าก็จะเกิดความเสียหายนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆมันก็เกิดความเสียหายทั้งในเชิง financial หรือว่าในเชิง business นะครับคือเงินจ่ายมาแต่จ่ายเงินซื้อของจ่ายไม่ไปอ่ะจ่ายไม่ถึงเงินเงินไม่ถึงงั้นของก็ไม่ได้ส่งถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ก็จะเกิดอ่าอ่า interruption ทางด้าน business ด้วย
คือดูแล้วมันเป็นงานที่ต้องตื่นตัวตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะว่าเขาหาช่องโจมตีเราง่ายมาก ถ้าอย่างงั้นใน หนึ่ง วันเนี่ย ตั้งแต่เช้าจดเย็นเนี่ย เริ่มงานจนถึงเลิกงาน คนที่ทำสายงาน Forensic เนี่ยเขามีหน้าที่ หรือว่าต้องทำอะไรบ้างคะ shortlist ในแต่ละวัน
ยกตัวอย่างนะฮะงานที่เกี่ยวกับการการไปช่วยแก้ปัญหาในเรื่องแบบนี้นะครับเราก็อาจจะ
อืม
ตั้งต้นก่อนนะครับว่าว่าปัญหามันคืออะไรนะครับมีมี
อืม
hypothesis เราสร้าง hypothesis ให้ตัวเองได้หรือยังนะครับ hypothesis ที่เราที่เราที่เรา ที่เราคิดจากจากเหตุจากข้อมูลจากหลักฐานที่เรามีนะครับหรือ
ค่ะ
จากสภาพเหตุการณ์จาก environment ต่างๆของขององค์กรนะครับก็
อืม
พอพอเราพอเรามี hypothesis ปุ๊บเราก็ไป เราก็ไปพยายามหา root cause นะครับให้ ดูไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ validate ว่าผลตรงเนี้ยมันมันตรงหรือยังซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ต้องขึ้นมาตั้งแต่เอ่อหมายถึงว่าเราต้องไปเริ่มตั้งแต่การการจัด การเก็บข้อมูลก่อนก่อนจะ analyze problem เนี่ยเรามี problem statement มาปุ๊บสั้นๆมีเคสแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็ต้องไปพิจารณาก่อนว่าองค์กรเป็นลักษณะแบบไหนทำงานอย่างไรนะครับ
อืมค่ะ
มี process อย่างไรแล้วก็ มีข้อมูลมีแหล่งข้อมูลส่วนไหนที่เราจะคิดว่าเรามีประโยชน์คิดว่ามีประโยชน์กับการการการสืบสวนของเรานะครับ
อืมค่ะ
เราก็ไปไปไป เก็บหลักฐานส่วนนั้นมานะครับมามาตั้งมาเอามาประมวลผลก่อน แล้วก็มาเริ่มทำการทำการวิเคราะห์ในเชิงลึก นะครับ ซึ่ง พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเราหาเราคิดว่าอะไรเป็น root cause เสร็จปุ๊บเราสิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้อง verify นะครับคือคือเราต้องมีมี mindset อยู่ในหัวที่ว่าเออไอสิ่งที่เราเราคิดเนี่ยอาจจะอาจจะ ถูกก็ได้ หรืออาจจะ อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับหมายถึงว่าสมมติฐานนี้เรามองครบหรือยังเรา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 มี confirmation confirmation bias หรือเปล่า นะฮะถ้าเรามี confirmation bias ไอสิ่งที่เราเห็นเราก็จะไปเชื่อแบบนั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูว่ามีอะไรที่มันสามารถหักล้าง
อืม
ได้บ้างนะครับ
อืม
ก็เพราะว่าเราต้องการ fact finding เราต้องการความความความจริงที่เกิดขึ้นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ speculation
อืม
นะครับ พอหลังจากนั้นเรา verify เสร็จปุ๊บเราก็ออกมาทำเป็น report นะครับแล้วก็แล้วก็หา recommendation ก็จะเป็นการแนะนำองค์กรนะครับว่า ควรมีส่วนไหนที่ควรจะปรับปรุง หรือว่ามีมีช่องไหนที่ต้องได้รับการแก้ไขโดยด่วน
แข่งกับเวลาแล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนตอนที่พี่จอยเริ่มงานอะเฟิร์นเชื่อว่าองค์ความรู้ในเรื่องนี้มันก็ยังไม่ได้มีมากมายนะ ก้าวเข้ามาสู่สายงานนี้ได้ยังไงอะคะ
ผมก็มีความสนใจเรื่อง security ผมก็ไปเรียนเอ่อเรียนปริญญาโท
อืม อืม
โดยตรงเรื่องเรื่องเรื่อง information security นะครับเราก็
ค่ะ
เอ่อเราก็เห็นแหละว่ามีมีหลาย security มีมีหลายโดเมนมากเลยนะครับมีหลายหัวข้อมากเลยที่เราสามารถ เข้ามาเข้ามาทำได้อย่างเช่นอย่างที่บอกว่าจะเป็นคนเข้าไป test ระบบไป test การเจาะระบบนะครับไปเป็น ฝ่ายป้องกันนะครับหรือไปดูในส่วนของ high level ไปดูทำทำด้าน security management
อืม
นะฮะอืมแต่ส่วนส่วนผมเนี่ยก็มีโอกาสได้ได้เข้ามาเอ่อ เอ่อ professional career นะครับในในในงานของ consult เนี่ยก็เริ่มจากการทำ digital forensic ก่อน นะครับก็
อ๋อ
ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วเราก็จะมีความรู้ทางด้านทางด้าน ภาพกว้างนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็ ในด้านการ ทดสอบต่างๆนะครับหรือพอพอเราได้ทำ
อืม
digital forensic ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเออมันมีความความ ความลึกที่มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งแล้วมันก็ต้องยังต้องการความรู้จากหลายๆมุมเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่ง
อืม
จากที่ทำมา หลายปีแล้วเนี่ยนะครับก็ ผมก็เห็นว่า ถ้าใครสนใจในงานที่ผมที่ผมทำอยู่อย่างเช่นด้าน Digital Incident Response กับ Digital Forensics เนี่ย
อืม
ก็ก็มี องค์ความรู้ที่ที่ต้องการนะครับแต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องรู้ทั้งหมดนะ <laughs> จะมีตองมีความรู้
อืม้
ทางด้าน operating system นะครับระบบปฏิบัติการทำงานอย่างไรนะครับอย่างเช่น Windows Mac Linux ทำงานอย่างไรนะครับ
อืม
Mobile โอ เอส ต่างๆ สมาร์ทโฟนทำงานอย่างไรความรู้ทางด้าน Memory Forensic นะครับ
อืม
เข้าใจว่า ทำงาน memory หน่วยหน่วยความจำหน่วยความจำชั่วคราวเนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ มีความรู้ทางด้าน
ค่ะ
Network นะครับ Networking อุปกรณ์ต่างๆ communicate กันอย่างไรในแต่ละ layer นะฮะแล้วก็จะพูดถึงในส่วนของ
ค่ะ
Cloud Forensic ด้วยนะเพราะเราก็เจอ
อืม
เหตุการณ์ที่ที่ถูกโจมตีบน Cloud
ค่ะ
เยอะมากนะครับ ตอนนี้ทุกคนพยายาม push เทคโนโลยีออกไปไว้บน Cloud แต่ว่าอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องการการปกป้อง
อืม
ยังไม่เยอะพอนะครับ
โอเค เมื่อสักครู่พี่จอยบอกแล้วแหละว่ามันจำเป็นจะต้องมี skill set อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าอยากจะก้าวมาสู่สายงานนี้ สรุปให้ฟังอีกสักนิดนึงได้ไหมคะว่ามันจำเป็นจะต้องเรียนมาตรงสายเหมือนที่พี่จอยเรียนไหม หรือว่าคนที่อยากจะเข้ามาทำงานในสายงานนี้ เขาควรจะมี mindset หรือว่ามีทัศนคติต่องานยังไงถึงจะอยู่ในสายงานนี้แล้วก็รุ่งค่ะ
คงไม่ได้มองว่า จะต้องมีการจบ ปริญญาโท จบปริญญาตรีที่ที่ตรงสายนะครับ
อืม
แต่ว่าถ้า ถ้าแต่ละถ้าถ้าถ้าแต่ละคนเนี่ยมี skill set ที่สามารถ โชว์ได้นะครับ
อืม
เราก็ก็ honor ในส่วนนั้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเกิดสามารถ demonstrate ความรู้ความเข้าใจต่างๆได้นะครับ แล้วก็มี มี will มีมีความอยากจะ อยากจะทำนะครับ มีความความกระหายในงานงานแบบนี้นะครับเพราะว่ามันต้องมี
อืมอืม
commitment มันมี commitment ค่อนข้างสูง นะครับ แล้วก็ถ้าจะพูดถึง soft skill ก็คือต้องมี commitment นะฮะแล้วก็ต้องมีทางด้านเรื่อง
อืม
skepticism
ค่ะ
ด้วยนะครับ
อืมจริงๆฟังดูแล้วไม่ต่างจากสายงานอื่น นอกจากเรื่องของ skill set ที่จำเป็นกับการทำงานแล้วเรื่องของ attitude ในการทำงาน หรือว่า commitment ก็จะต้องดีด้วย วันนี้ขอบคุณพี่จอยมากๆค่ะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ต้องครับ
ใครที่อยากเข้ามาทำงานในสายงาน Cybersecurity นะคะ ทาง Bluebik ยังเปิดรับอยู่นะคะ อาจจะได้มาร่วมทีมกับพี่จอยด้วย วันนี้ขอบคุณพี่จอยมากๆเลยค่ะ
ส่ง ซี วี มาเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณ
ได้ค่ะ
มากครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ และจนกว่าจะพบกันใหม่ใน Bluebik Talk Podcast อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast, Ambition to Reality.